สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปกติปกติธำรงชัยคุณภาวิทย์เขาจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มด้วยกันนะคะ แต่วันนี้คุณภาวิทย์ติดภารกิจนะคะ
ได้ครับผม
คุณตาเสียนะคะ ก็เลยต้องเอ่อต้องเข้าไปดูแลนะคะ ค่ะ
ครับผม
คุณธำรงชัยคะ คุณธำรงชัยอ่าตลาดตอนนี้เองยังกระทิงกระทิงนะคะ
ครับ
เป็นยังไง ในมุมของคุณธำรงชัยค่ะ
ก็ช่วงนี้ตลาดก็สดใสนะฮะ เห็นชัดๆกันอยู่ว่าตลาดสดใสนะครับอาจจะมีในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ที่พอมันเบรกทำ
ค่ะ
new high เนี่ย พอเซ็ตมันเบรกทำ new high ก็เลยจะเลยเลยเกิด retracement หรือเกิดการพักฐานบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ในภาพใหญ่ที่เห็นตอนนี้เนี่ยสำหรับผมคือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ที่ตลาดจะจะลงเลย
เอาแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ตลาด bullish มากแล้วจากภาพที่เห็นตอนนี้มันก็จะ
อืม
bullish ต่อไป
ค่ะ
ครับ
อืม แต่โชคดีของเราคือเมื่อวานเราปิดทำการนะ ที่อื่นก็ปรับฐานกันแล้วเราจะปรับฐานแบบที่อื่นแบบนั้นไหมคะ
พี่พี่ม่อนน่าจะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตลาดบ้านเรานี่แรงจริงๆนะฮะชาวบ้านภูมิภาคฮั่งเส็งก็ดีนิเคอิก็ดีนะคอสปิกก็ดีเนี่ยร่วงกันละนาวบ้านเรายืนได้
ค่ะ เออทำไมอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
นะครับ เออถามว่าทำไมนี่คงลำบากเพราะว่าเพราะว่าจริงๆปัจจัยเนี่ยมันมันมันมีทั้งในแง่ของ
ค่ะ
macro และในแง่ของ fund flow ที่วิ่งเข้ามา
ค่ะ
ผมคิดว่าผมผมมองว่าเหตุผลที่ตลาดไทยตอนนี้โดดเด่นกว่าเพื่อนเป็นเป็นในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยยังดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
และและที่สำคัญคือคือมันยังไม่ valuation เนี่ยมันยังไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับอ่าอย่างฮั่งเส็งหรือว่าหรือว่าอย่างอย่างของประเทศอื่นเพราะว่าผมเองผมก็เทรดอยู่ที่ฮั่งเส็งด้วย
ค่ะ
ผมจะรู้ valuation ของเขานี่สูงกว่าเรามาก
อ๋อ ค่ะ
เฉลี่ยนะฮะครับผม
ค่ะ อืม ก็เลยขึ้นมาตอนนี้คุณธำรงชัยก็เฉยๆ ยังยังไม่แพง
ถามว่าแพงไหมคือตอนนี้ตอนนี้ไม่ถูกแล้วพี่นะฮะตอนนี้ไม่ถูกแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
การซื้อเนี่ยต้องเป็น selective buy ไม่ใช่จะซื้อตัวไหนก็ได้
ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะฮะ
อืม
แต่ถามว่าคำว่าแพงมันพูดยากเพราะว่าของมันสามารถที่จะราคาแพงแล้วขึ้นต่อได้
ค่ะ อืม ใช่ใช่
นะครับมันสามารถมีความรู้สึกว่าโอ้โหในแง่ของ พี บี วี ก็สูงในแง่ของ พี อี ก็สูง valuation เริ่มแพงแล้วแต่ถ้ามันยังมีเงินวิ่งเข้ามามันก็ยังสามารถไปต่อได้ผมเลยไม่ไม่ไม่ชอบใช้คำว่าแพงเท่าไหร่ผมบอกว่าตอนนี้ของที่มาเนี่ยที่ผ่านช่วงที่ผ่านมาเซ็ตขึ้นมาแรงแล้วผมก็ยังไม่มีเหตุผลที่จะบอกว่ามันจะต้องกลับตัวอย่างมีนัยสำคัญผมก็มองไปแรงมันยังไปต่อได้
อืม ยังไปต่อได้
ครับผม
โอ้โห อือหืออือหือ
นะฮะ
<laughs> แบบ
<laughs> โอ้โหอือเลยเหรอครับ
เออใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเอ๊ะถ้าไปต่อได้เนี่ยมันจะเราจะลงทุนยังไงคะ
โอเคเอ่อถ้าถ้าถ้าถามว่าเราจะลงทุนยังไงมันมีอยู่สองแบบ คือถ้าสำหรับคนที่มีมีหุ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีการที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วหุ้นยังมีแนวโน้มของการขึ้นต่อเนื่อง ผมมองผมก็พูดได้เลยว่ามันยังไม่มีจังหวะขาย
ค่ะ
เมื่อเมื่อวันก่อนมีมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาว่าเขามาคุยกับผมว่าเขามีปตทอยู่นะฮะแล้วปตทมันขึ้นมาเยอะในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนที่ SET เนี่ยมัน break new high พอดีเขาบอกว่าควรขายไหม
ค่ะ
ผมก็เลยต้องถามกลับไปว่าเออพี่ขอโทษจริงๆนะครับ ผมถามตรงๆว่าถ้าพี่ขายตอนนี้เนี่ย พี่มีกลยุทธ์ในการจะเข้าไปซื้ออีกหรือเปล่าเพราะถ้าพี่ขายในรอบนี้ที่ผ่านมาพี่กำไรถูกต้อง
อ่า ค่ะ
แต่การลงทุนถ้าเรากำไรเราไม่หยุดหรอก
อืม
นะฮะเราจะซื้ออีกคำถามคือ แล้วเราจะซื้อยังไง เราทำใจได้ไหมการซื้อที่ new high ในราคาที่แพงขึ้นเขาก็เมื่อไม่มีเหตุผลที่ดีพอในการขาย ไม่ควรขายแล้วปตทที่ผ่านมาก็ขึ้นต่อ
อืม อ่าจะอ๋อค่ะ
นะฮะนั่นคือในกรณีที่ที่มีหุ้นกรณีที่ไม่มีของ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีของ ผมก็ต้องถามก่อนว่าทำไมไม่มีของ
กลัว
นะฮะ
ค่ะ
น่ามันก็ที่ผ่านมาเนี่ย buy signal มันชัดเจนมาก
อืมค่ะ
นะฮะต้องถามว่าทำไมไม่มีของ แต่ถ้ายังไม่มีของจริงๆ แล้วต้องการที่จะเลือกซื้อ
ค่ะ
ต้อง selective buy และคุณต้องเข้าใจว่า คุณต้องเข้าใจว่าคุณมาทีหลังแล้ว
ค่ะ
คุณจะหวัง growth ยาวๆ เยอะๆ ไม่ได้
กำไรหน่อยก็เพ่นกันหมดเนาะ
ต้องหวังต้องต้องหวังน้อยหน่อย
อืมค่ะ
ต้องต้องต้อง manage ความคาดหวังหรือ expectation เราเนี่ย ให้มันให้มันพอดีพอควร ไม่ใช่ไปมองว่าคุณจะต้องการ
ค่ะ
สามสิบ ที่ผ่านมามันมันควรจะมี raise ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตถูกต้องไหมฮะ
ค่ะค่ะ
คุณคุณจะไปหวัง สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตไม่ได้ คุณต้องหวังอะไรที่ที่ที่
อืม
conservative ที่สมถะกว่านั้น
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะนั่นก็เป็นมุมมองของคุณธำรงชัยนะคะค่ะแล้วตอนนี้เองถ้าหุ้นต้อง selective คือต้องเลือกเลือกกลุ่มเนี่ยกลุ่มไหนที่จะปลอดภัยในมุมของคุณธำรงชัยตอนนี้ค่ะ
โอเค ดีครับพี่ผมชอบคำว่าปลอดภัย เพราะว่า
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะไปไกลที่สุดหรอกนะพี่แต่ตัวไหนปลอดภัยเนี่ยน่าน่าน่าคุย
<laughs> ค่ะค่ะ กลุ่ม
อ่าอย่างแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
หุ้นที่ที่เห็นชัดๆเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์
กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหรอคะที่เจ๊งไปตอนน้ำท่วมนะคะ
คือน้ำท่วมเนี่ยทำให้เขาเสียหาย
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ out of business
อ๋อค่ะค่ะ
คือคือคือคำว่าเสียหายโอเคโรงงานเขาโดนน้ำท่วมผมก็ก็เห็นกันทุกคน แต่เขายังไม่ได้
ค่ะ
out of business แปลว่าในขณะเดียวกันถ้าเขาถ้าเขากลับมาได้ ผมว่ามันมันมันมีความมีความน่าสนใจในหุ้นหลาย ๆ ตัว ตอนนี้ที่อยู่ในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
อิเล็กทรอนิกส์ที่คุ้นตามากนะมี Delta ฮาน่า เอส วี ไอ
ครับ ใช่ครับพี่
แล้วมีอะไรอีกอะ
แค่สามตัวนี้ผมว่าก็น่าจะได้เห็นได้เห็นพระเอกดีๆแล้วฮะสักตัวสองตัว
เอส วี ไอ Delta นะคะ
ครับผมใช่ครับพี่
ฮาน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะคะ คุณธำรงชัยคะ Delta ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ใช่ฮะ
จำได้หุ้นตัวนี้ทางด้านโนมุระเคยแนะนำเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณวิกิตนั่นเอง ก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ โอ้โหมา
ครับ
เอ๊ะราคาข้อมูลตรงนี้เขาเขาทำไมน่าสนใจมากกว่าตัวอื่นนะคะ Delta
ช่วงที่ผ่านมาเรา Delta จะจะเพิ่งเพิ่งประกาศจ่ายปันผลไป
อ๋อค่ะ
แต่ไม่ลงนะพี่นะฮะ
อืม เอ็กซ์ ดี ฟรีไปเหมือนกัน
ไม่ลงแล้วตอนนี้เนี่ยด้วยด้วยในอ่ะผมดูในในแง่พื้นฐานเนี่ยเขายังแข็งแกร่งอยู่
ค่ะ
valuation เขาก็ไม่ได้แพงต้องพูดอย่างนี้
แล้ว
นะครับนะเขาเป๋นิดหน่อย
ค่ะ
จากน้ำท่วม
อืมค่ะ
นะครับแต่เนื่องจาก valuation เขายังไม่แพงแล้วบวกในแง่ของเทคนิคเนี่ยในแง่ของทรงชาร์ตเป็นทรงที่มีการลักษณะที่ผมเรียกว่ายืนและ
ค่ะ ค่ะ
bullish
ค่ะอ๋อ
นะ ผมถึงมองว่าตอนนี้ในการ selective buy นะฮะการพิจารณาซื้อ
อืมอืม
Delta เนี่ยอยู่ในอยู่ในเขตที่โลกปลอดภัย
ค่ะ เคยขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ในรอบปี
ครับ
อ๋อ มันน่าจะไปถึงที่เดิมไหมคะเนี่ย
อืมหวังแค่หวังแค่ยี่สิบแปดเองเหรอครับพี่
โอ้จริงเหรอ คุณหวังมากกว่า ยี่สิบแปด อีกเหรอ
ไม่รู้สิครับคือถ้าอ่ะสมมุติตอนตอนนี้คือยี่สิบสามตอนนี้คือยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสี่บาทนะฮะไปยี่สิบแปดคือสี่บาท
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสี่บาทในยี่สิบห้าบาทเนี่ยมันแค่ประมาณเท่าไหร่เองมันแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุณจะเอากี่เปอร์เซ็นต์หุ้นตัวนี้
นะ
ถ้าลงทุน
อะไรนะครับ
ถ้าลงทุนคุณจะเอากี่เปอร์เซ็นต์คะ ณ ระดับตรงนี้
ถ้าลงทุนผมผมคิดว่าในการในการลงทุนแล้วดูดูลักษณะของภาพที่ใหญ่หน่อยเนี่ยเราควรจะคุยกันอย่างน้อย
ค่ะ
conservatively สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สิบ สิบห้าครับสิบห้าครับ
อ๋อสิบห้า ค่ะค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
อ่ะ คุณผู้ฟังคำนวณกันไป
นะฮะต่อครั้งผมผมไม่ได้ลักษณะดูเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าอะไรระดับนั้นคือผมดูใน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 เกณฑ์ที่เรา manage ได้ในในดูในระดับที่มันมีความสมเหตุสมผลแล้วเป็นจริงคำถามคือถ้ามันไปไกลจริงๆผมก็ let profit run why not แต่
อืม ก็ปล่อยไปเรื่อย
แต่ผมผม manage expectation ผมที่ประมาณเท่านั้น
ๆ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณกันไปนะคะ ตอนนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สี่บาทใช่ไหมคะ
ครับ
อืม โอ้โห ก็ ก็ อัน <laughs> นี้คำนวณให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเองนะ
นะครับเราเราคำนวณ on the fly นะพี่นะคำนวณแบบเร็วๆครับผม
ก็สี่สามสิบสองบวกอีก สิบสองบาทไป อืม ก็มีตัวกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่น่าสนใจเหรอคะ
ดู เอ่อจริงๆเนี่ยตัวที่น่าสนใจที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายนะครับอย่างตัวที่ชัดๆเลยเนี่ยใน
ค่ะ
retail
ค่ะ ค้าปลีก
retail พวก Big C Makro ซี พี All เนี่ยแต่ว่ามันสูงมาก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มันมัน overshoot ไปอย่างรุนแรง
อืม
ตัวที่ขึ้นมาแล้วอ่ายังดูดีและยังดูที่แนวโน้มที่ไปได้ต่ออีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Home Pro
อ๋อเพิ่งมานี่วันนี้
โฮมโปรโฮมโปรก็ดูไม่ขี้เหร่เลย แล้ววันนี้ก็เพิ่งวันนี้ก็เพิ่งกระชากขึ้นไป
เพิ่งมาเพิ่งเห็น
เพิ่งมาเหมือนกันใช่ฮะอ่าโฮมโปรก็เป็นตัวที่สวย
กระชาก
อ่าประเด็นคือพวกนี้เนี่ย ถ้าคุณถ้าถ้าคุณยังไม่มีของเลย แล้วพิจารณาเข้าไปเนี่ยสำหรับผมมันไม่ใช่ low risk
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวที่ความเสี่ยงต่ำ
ค่ะ
คราวนี้ก็ต้องคิดกันหนักหน่อย
อ่า
ว่าถ้าถ้าถ้าความเสี่ยงมันสูงขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้นทุนคุณสูงกว่าคนอื่น potential gain เนี่ยคุณก็ได้ไม่ได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
แต่ว่า risk to reward มันไม่มันไม่มันไม่น่าดึงดูดใจเท่าไหร่ ลองไปดูตัวที่ที่อาจจะมี
อืม
risk reward ที่สูงกว่าในพอร์ตดีกว่า อาจจะดูในกลุ่มของ hospitality กลุ่มเขาเรียกอะไรนะฮะ กลุ่ม ผู้ผิดครับ กลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ
อ๋อกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ
ครับผม
อ๋อทำไมถึงชอบกันจังเลย เห็นเมื่อวันก่อนคุณเมฆก็ชอบโรงพยาบาลนะคะ
เอาละฮะ
บี จี เอช นี่ก็ขึ้นมา ดิฉันเคยตามประมาณ เจ็ดสิบ บาท อู้ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด บาท
ครับ
บวก สามบาท ห้าสิบ สตางค์
ใช่ ผมมองว่า ผมมองว่ากลุ่มกลุ่มโรงพยาบาลหรือกลุ่มเรื่องเนี่ยเรื่องสถาน พยาบาลบ้านเราเนี่ย
บริการค่ะค่ะ
โดดเด่นแข็งแรงนะฮะ dividend สูงเสมอ
โอ้ เค เอช ก็เจ็ดบาท
นะครับ แล้วในขณะที่ทรงชาร์ตเป็นลักษณะนี้ที่ถ้าถ้าผมดูคือ BGH Bangkok Hospital นะครับ
ค่ะ
ถ้าทรงชาร์ตลักษณะนี้
เบนซ์ ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานที่ พี บี วี เท่านี้ แล้วแล้วก็แล้วก็ dividend เท่านี้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าดูดูโอเคเลยในระดับหนึ่ง
ดูดูทางด้านเทคนิคด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อประกอบครับ ใช่ครับ
ค่ะ อืม BGH ตอนนี้ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์โอ้โห
ใช่ครับ ของเขาแรงจริงพี่
เทค เทคนิคมันจะขนาดไหนคะเนี่ยหลุดได้ได้เห็นเลขสามหลักไหมคะ
เลขสามหลักเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะพี่
เห็นไหมเห็นไหมแต่ขึ้นไปสูงสุดแปดสิบสี่บาทนะคะ
เลข
ในรอบปี
ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ BGH นะครับ
ค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต้องบอกได้ว่ามาแรงมากๆทุกวันด้วยนะคะบวกวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ วันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาคือ สามถึงสี่ บาทนะคะ สามถึงสี่ บาทต่อวัน <laughs> ก็เป็นหุ้นอีกตัวที่มาเทรนด์
คือคือ เลขสามหลักเนี่ยผมยังบอกไม่ได้
ค่ะ
นะฮะผมคิดว่า ผมคิดว่าการขึ้นของมันเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ย ยังมีแนวโน้มที่จะทำนิวไฮแล้วไปได้ต่อในภาพใหญ่นะครับ
ค่ะ นิวไฮนะคะ
เราน่าจะคุยกันอย่างน้อยที่ประมาณที่ที่ target อีก อีกประมาณสิบ สิบสองสิบสามบาทบวกบวก
โอ้สิบสองสิบสาม
เกณฑ์นะฮะ
บาทบวกบวกนะเดี๋ยวฉันจะบวกไว้ก่อนเผื่อไปเจอคุณยงที่อื่นจะได้เจอกัน
ครับผม อันนี้คือภาพใหญ่นะฮะพี่
<laughs> บวกสิบสอง
ครับ
บาทนะคะ โอ้ยโรงพยาบาลกรุงเทพมาจริง
ครับ แต่ในเรื่องของเวลาเนี่ยผมผมตอบไม่ได้อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวหรืออาจจะใช้เวลานานอันนี้เป็นเป็นส่วนที่
ๆอ่าค่ะ อ่ะ ได้ ค่ะ
ไม่สามารถเข้ามาคาดการณ์ได้ในเวลานี้
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคุณยงแล้วตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วคะ Future Series H แปดร้อยสอง แปดร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็
พอจะมีอะไรเนี่ยโอ๊ยแปดสองหก
เข้ามาเข้ามา test high อีกรอบนะฮะตอนนี้คือแปดร้อยยี่สิบห้าแล้ว
ค่ะ ทางเทคนิคมีแนวรับแนวต้านประมาณไหนคะตัวตัว
แนวต้านคือแปดร้อยยี่สิบห้าครับพี่
Series H อ๋อ นี่มันทะลุมาแล้วนะคะ
แนวต้านเอ่อแนวต้านอยู่ตอนนี้มันกำลังภาษาผมไม่ไม่ไม่ทะลุครับ คือมันกำลังเลี้ยงอยู่
กำลังเลี้ยงอยู่ภาษาคุณอะ
กำลังเลี้ยงอยู่ คือถ้าทะลุก็ต้อง shoot ไปเห็นแปดร้อยสามสิบแปดร้อยสามเอ็ดแบบนั้นน่ะคือทะลุแนวต้าน
แปดร้อยสามเอ็ด
เราก็ดูที่ประมาณแปดร้อยยี่แปดร้อยยี่สิบหกขอโทษทีครับแปดร้อยยี่สิบหกกับแปดร้อยสิบแปด
แปดร้อยมันเลี้ยงกันอยู่ตรงนี้นะแปดร้อยยี่สิบหกกับแปดร้อยสิบแปด
สิบแปดตอนนี้มันไม่เลี้ยงแล้วครับ
ค่ะ
มันขึ้นไปชนแนวยี่สิบหกแล้ว แล้วผมมองว่า ผมมองว่า new high
ค่ะ เท่าไหร่คะ new high
ถ้า new high ในทรงนี้แหละฮะ
อืม อันเดิมมันเท่าไหร่จำได้ไหม
อันเดิมเนี่ยคือแปดร้อยยี่สิบหกครับพี่
อ๋อ ก็ทะลุมาแล้วเนาะ
ก็คือตอนนี้มันกำลังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเขาเรียกอะไรภาษาผมคือเลี้ยงเลี้ยง high อยู่นะฮะคือกำลังชน high อยู่
ค่ะ เลี้ยงไฮจะไปละ
ในในมุมมองที่เป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ on the technical point of view ล้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเบรกตรงนี้ ถ้าเบรกตรงนี้ ก็น่าจะเห็นอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบสามครับพี่
แปดร้อยห้าสิบสาม นะคะ
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วคุณธำรงชัยหรือคุณยงนี้จะเชี่ยวชาญเรื่องตัวฟิวเจอร์พอสมควรนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็มาคุยกันเยอะๆกว่านี้นะ
ก็ก็พอได้ ด้วยความยินดีครับพี่
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะนั่นก็